เนี่ย 20 ทีเลยละวางหมดแล้ว อ๋ออยู่ตรงนี้
ไม่แต่ประเด็นก็คือถ้าสมมติลูกครับถ้าสมมตินายวางอย่างนี้ครูก็ไม่ว่านะวางอย่างนี้ก็ได้เพียงแต่ว่าชิ้นนี้มันจะวางไม่ได้แต่มันวางชิ้นนี้ได้ลักษณะมันเป็นกรอบนึกออกไหม เขาจะครูแล้ว
ตอบในกรอบอีกที
คุณแล้วแต่นายอ่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของนายนายออกแบบนายดีไซน์กันเองนะนายจะแบบไหนก็ได้ ครับ
ยิงข้างล่างเลย
ปืนยิงอ่ะ
ตามไป
แล้วจะได้เทิร์นได้ไง เห็นไหมล่ะ นะโอ้ยจับ
ยิงเลยไหม
เนี่ยอย่ากลัวดิเอาเลยทาเก้า
พี่พัฒน์ทากาวดีหน้าที่
ใครอย่าเยอะอย่างเมื่อกี้นะ
อย่าดมนะ
เสียดายโอ้ดูเนี่ย
พี่พัฒน์อย่าดมนะ
จับที่จับ
จับนี่
เนี่ยมันจะออก ดึงทุกตัวที่สวนไปก่อน
สรุปเอาแล้ว ไม่เปียกทาเบาๆได้ไหมครับ เสื้อกาวเสื้อหมดเลย ทาแล้วเพื่อน อดแล้วผมทาไปแล้ว ทาเสร็จไปอันหนึ่งเลยผมทาเสร็จไปอันนึงนะครับ เบาๆหน่อยได้ไหมครับ
เก็บรายละเอียดอีกเยอะแยะ
เร็วๆไผ่ ไอ้ พาไอ้ฝั่งนี้อีกนะ